เอาครับผมสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับฤกษ์งามยามดีครับผมนี่เนาะ ที่จะทำการขนข้าวนะครับในการที่ขนข้าวครับพี่น้องครับนี่เนาะข้าวเฮ้านะครับ ที่มีชื่อว่าข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ครับพี่น้องครับนี่บอก หลังจากคลิปก่อนที่ผ่านมาเขาได้ว่าถึงเรื่องของการเกี่ยวนะครับข้าวสายพันธุ์นี่ครับผมนี่เนาะ หลังจากที่เขาทำการเกี่ยวมือแล้วนะครับ เราตากประมาณสามแดดครับพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับเขาก็ทำการมัดนะครับเป็นก้อนในลักษณะแบบนี้ครับผมเอาทีมงานแฮปปี้ของเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอานี่ครับพี่น้องครับนี่หลังจากที่เต็มรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะเอาลงไปใส่ทั้งล้านเนาะครับเนาะ เอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วสาวๆแฮปปี้ขึ้นมาบ่ เออเอาเข้าไปกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับหลังจากที่รถอีแท็กนะครับหรือว่ารถอีเอนะครับบ้านผมเนาะคนเอิญเนาะ ได้ทำการขนเข่านะครับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับมายังผ่าล้านครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งปกติทั่วไปนี่ บ้านของหนุ่มขวัญชัยว่าจะเกษตรสมัยหนุ่มขวัญชัยน้อยๆอยู่นี่เพิ่นสีเขาเรียกว่าท่าล้านนะครับพี่น้องครับนี่เนาะแต่ทุกมือสมัยใหม่ครับผม นั่นก็คือเอาผ่าผ่าซอนผ่าแลนะครับผมนี่เนาะ ในลักษณะแบบนี้ครับผมนี่เนาะ มาทำการเฮ็ดผ่าล้านนะครับ เอาสำหรับตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับในการที่เอาเข่าลงเนาะ เอาไปนี่ทีมงานเฮามา ทีมงานสาวแฮปปี้แล้วก็ท่านพี่ทั้งหลาย นะครับผม เอาครับพี่น้องครับขณะที่ทีมงานสาวแฮปปี้ของเฮากับคุณพ่อคุณแม่นะครับ สำหรับทีมงานแฮปปี้นะครับผมอำเภอวาปีปทุมนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ ทำการขนเข่าลงล้านนะครับผมนี่เนาะสำหรับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ของเราครับผมนี่เนาะ อยากให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งกันนะครับซึ่งเป็นข้าวนะครับที่ทำการเกี่ยว เกี่ยวมือครับพี่น้องครับนี่เนาะอย่างคลิปก่อนที่ผ่านมาเนี่ยบอกจ่าไปแล้วนะครับหลังจากผ่านไปสามวันก็ทำการมัดครับพอตะมัดเรียบร้อยแล้วเฮาก็ขนมาใส่ล้านครับผมนี่เนาะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการที่เฮาสิทำการสีครับผมนี่เนาะ เอารายละเอียดต่างๆนะครับเฮาจังมาเบิ่งกันนะครับว่าลักษณะของการสีเป็นยังไงบ้างนะครับเอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจ อยากจะได้ข้าวสายพันธุ์นี้ครับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับผมที่ทำการดำมือที่ทำการเกี่ยวมือนะครับผมสามหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับศูนย์ เก้า ส อง ห้าหนึ่งหก สี่สองห้าสอง นะครับ แล้วก็ ศูนย์หกห้า ศูนย์สี่เก้า ห้าเก้าเก้าเก้า นะครับ เอาจังไงฝากพี่ฝากน้องนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับผม เอาครับผมสำหรับวันนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ พร้อมกับทีมงานแฮปปี้การเกษตร แชนแนลนะครับ ขออำลาผ้าจากพี่น้องไป ไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บุ้ยเบิ่งครับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ครับผม